ช่วงข่าวดีทั่วไทย PEA ใส่ใจความปลอดภัย EV Charging หลังจากมีมาตรการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยลดอัตราภาษีสรรพสามิตและให้เงินอุดหนุน ทำให้ยอดขายรถยนต์ EV มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สอดคล้องกับนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA ที่สนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยการพัฒนาระบบชาร์จไฟฟ้าให้ทันสมัย และมีมาตรฐานความปลอดภัย รวมถึงให้ความสำคัญของการติดตั้งระบบอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับบ้านที่อยู่อาศัย จึงได้มีการจัดฝึกอบรมมาตรฐานการติดตั้งและการตรวจสอบมาตรฐานระบบอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับบ้านที่อยู่อาศัย Home EV Charging ประจำปี 2565 ณ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก การอบรมครั้งนี้เพื่อให้พนักงาน PEA มีความรู้ความเข้าใจในการให้บริการติดตั้งระบบอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย สามารถแนะนำผู้ใช้ไฟฟ้าและตรวจสอบมาตรฐานการติดตั้งระบบอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเกิดความปลอดภัยในการใช้งาน พนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในการติดตั้งให้ถูกวิธี เฉลิมชัย ชง พืชผักสมุนไพร สินค้าพิเศษ โครงการ 1 ประเทศ 1 ผลิตภัณฑ์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมกิจกรรมการดำเนินงานระดับโลกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้โครงการ 1 ประเทศ 1 ผลิตภัณฑ์ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์ระยะ 10 ปี ฉบับใหม่ของ FAO ที่มุ่งเน้นการพลิกโฉมระบบการเกษตรและอาหารที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากประเทศไทยมีสินค้าที่มีศักยภาพ จึงขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์และนำเสนอตัวอย่างการพัฒนาสินค้าเกษตร SAP ได้แก่ พืชผักสมุนไพร ทำให้ความต้องการผลิตภัณฑ์สมุนไพรเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ จุรินทร์ลุยตลาดจีนส่งผลไม้สดขึ้นเครื่อง 200 เที่ยวบินกว่า 36,000 ตัน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศดำเนินการระบายผลไม้ฤดูการผลิตปีนี้ซึ่งมีผลผลิตเพิ่มขึ้นถือเป็นภารกิจหลักที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันระบายผลไม้คุณภาพของไทยออกสู่ตลาดทั้งตลาดในและตลาดต่างประเทศ จากการทำงานร่วมกันวันนี้ประกอบด้วยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยการบินไทยและสมาคมตัวแทนขนส่งทางอากาศไทยและสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย 5 ฝ่ายจับมือกันเป้าปีนี้ จะเพิ่มจากเดิมให้เป็น 35,600 ตันจะมีส่วนช่วยทำให้ตลาดผลไม้สดไทยไปจีนเพิ่มปริมาณขึ้นช่วยให้เกษตรกรมีความหวังในการระบายผลไม้คุณภาพมาตรฐานไปสู่ตลาดจีนได้คล่องตัวขึ้นผ่านเส้นทางทางอากาศ PEA สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย